สวัสดีครับสมาชิกศรีกรุงทุกๆท่าน วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมวิธีการส่งกรมธรรม์ชั้นหนึ่งให้กับลูกค้า เริ่มต้นด้วยการเข้า Google นะครับ พิมพ์ภาษาไทยคำว่าศรีกรุงโบรกเกอร์ เว็บหลักของบริษัทจะต้องลงท้ายด้วย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช เท่านั้นนะครับ เมื่อท่านเจอแล้วก็คลิกเข้าไปได้เลย ท่านจะพบกับเฮียศรีกรุงอรุณสวัสดี ไอดอลในดวงใจของสมาชิก ชูมือประกาศความยิ่งใหญ่ของบริษัทที่เปิดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ด้วยยอดขายเกือบ สองพัน ล้านในปีที่ผ่านมา ให้ท่านเข้าตรงนี้นะครับ ระบบสมาชิกนะครับ เริ่มต้นด้วยการพิมพ์รหัส เอ เอ็ม ตามด้วยเลขสมาชิก แปด หลักของท่านเองนะครับ ผมก็ป้อนของผม สี่เจ็ดแปดเจ็ดหนึ่ง ตามด้วยรหัสผ่านหรือ Password เมื่อป้อนรหัสผ่านเสร็จแล้วก็กดล็อกอินหรือเข้าระบบ ท่านจะพบกับช่องสี่เหลี่ยม สิบ สีเขียว สิบ ช่องแบบนี้ นี่คือระบบออนไลน์สมาชิกนะครับ ให้ท่านเลื่อนดูที่มุมขวาบนตรงนี้นะครับ ว่าชื่อและเลขสมาชิกถูกต้องกับท่านหรือไม่ ผมบอกลูกทีมของผมทุกครั้งนะครับ ว่าหลังการแจ้งงานทุกครั้งให้เข้าตรวจสอบงานสถานะการแจ้งงานของท่านที่ระบบออนไลน์สมาชิกตรงนี้ ให้ท่านเข้าหน้ารายงานตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ เมื่อเข้าไปแล้วท่านจะพบกับ สิบหก หัวข้อย่อยนะครับ หัวข้อที่วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาก็คือรายงานแจ้งงาน คลิปนี้นะครับเป็นคลิปต่อเนื่องจาก หนึ่ง นาทีส่งพรบให้ลูกค้านะครับ ครั้งนี้เราจะมาส่งกรมธรรม์ละป้อนปีคศนะครับ ไม่เอาพศใส่เดือน แล้วก็เลื่อนช้าๆนะครับ แตะเลื่อนช้าๆ กดคำว่า View Report นะครับ ระบบออนไลน์สมาชิกตรวจสอบทุกๆสถานะการแจ้งงานหน้าตาจะเป็นแบบในจอมือถือที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ให้ท่านดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมีเลขกรมธรรม์ผมจะย่อเลขตัวหน้าจอขนาดนี้ครับ ท่านจะเห็นว่าฝั่งทางซ้ายมือคือเลขกรมธรรม์รูปสี่เหลี่ยมนั้นคือไฟล์ภาพกรมธรรม์ไม่ว่าจะเป็นพรบหรือเป็นประกันก็ดีนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเขียนว่าประเภทงาน ท่านจะเห็นแล้วว่าจะเป็นประเภทพรบประเภทสามก็คือชั้นสาม ประเภทหนึ่งก็คือชั้นหนึ่ง เห็นไหมครับ ประเภทงานจะอยู่ตรงนี้ พรบนะครับ หลังการแจ้งงาน สองถึงหก ชั่วโมง ระบบจะแนบไฟล์ภาพพรบส่งให้ลูกให้ท่านเซฟเพื่อส่งให้ลูกค้าได้เลย เหมือนในคลิป หนึ่ง นาทีส่งพรบนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูการส่งกรมธรรม์ ท่านดูดีๆนะครับ เอารถคันเดิมเมื่อวานนี้เนาะคันจากต่อเนื่องจากคลิปเดิมเนาะสามกไก่คอระฆังเจ็ดสี่เก้าเก้านะครับ ท่านเลื่อนดูนะครับ เลขกรมธรรม์ยังไม่ขึ้น ไฟล์ภาพสี่เหลี่ยมยังไม่ขึ้น เห็นครับ รถอันนี้คือประกันชั้นหนึ่งดูประเภทงานนะครับ คือประกันชั้นหนึ่งโอเคครับ ในเมื่อไฟล์ภาพสี่เหลี่ยมตรงนี้ยังไม่ขึ้น เลขกรมธรรม์ยังไม่มีให้ท่านเลื่อนมานะครับ ดูนะครับ ไปคลิกตรงใต้บรรทัดตรงนี้นะครับ คลิกลงไปเลยครับ ระบบจะพาท่านไปดูรายละเอียดงานนะครับ ในรายละเอียดแผ่นนี้นะครับ จะมีเลขรับแจ้ง จะมีชื่อลูกค้าที่อยู่นู่นนี่นั่นนะครับ จะมีรายละเอียดของรถครบเลยนะครับ ทะเบียนรถนะครับ รุ่นรถ ประวัติรถ ทุนรถนะครับ วันที่คุ้มครองสิ้นสุดนะครับ เลขตัวถังรถ ทุนชน แล้วก็ระบุว่าซ่อมห้างหรือซ่อมอู่ รายละเอียดการแจ้งงานแผ่นนี้นะครับ ช่องข้างล่างก็จะมีรายละเอียดครบเลยครับว่าทุนเก่าได้เท่าไหร่ ทุนใหม่ได้เท่าไหร่อะไรอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ แผ่นแผ่นเดียวภาพภาพเดียวนะครับ ที่เราต้องการ เราก็จะเซฟภาพนี้นะครับ ส่งให้กับลูกค้าก่อนที่กรมธรรม์ตัวจริงจะไปถึง อ่า เมื่อถ่ายรูปเสร็จแล้วผมก็จะออกจากหน้านี้นะครับ ผมก็จะเข้าไปที่ไลน์ของลูกค้านะครับ ผมก็ไปหาไลน์ของลูกค้าขึ้นมาเนาะ แล้วผมก็จะส่งภาพภาพนี้ให้กับลูกค้าทางไลน์เพื่อเป็นการยืนยันให้เขาเห็นว่าเงินที่เขาส่งมาจ่ายค่าโอนเงินเข้าศรีกรุงจ่ายค่าประกันรถนั้นได้เริ่มทำงานแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะสมมุติว่าเอามือถือของลูกค้ามาเปิดภาพอีกเครื่องหนึ่งให้ท่านชม อ่ามาแล้วนะครับ เครื่องสีดำสมมุติว่าเป็นเครื่องของลูกค้านะครับ เครื่องสีขาวทองทางขวามือของจอคอมของท่าน เป็นเครื่องของผม ลูกค้าอยู่ที่บ้านก็เปิดดูครับอ่ามีหนึ่งเข้ามาหนึ่งข้อความ ลูกค้าก็จะเปิดดู เห็นไหมครับว่าเป็นไฟล์ภาพเดียวกันกับที่เมื่อกี้เราส่งให้ลูกค้าเป๊ะเลย ง่ายไหมครับ ตอนนี้ลูกค้าถ้าต้องการเซฟ ลูกค้าก็กดเซฟอ่าบันทึกรูปเสร็จลูกค้าก็ออกอ่าลูกค้าก็ตอบทักเราสักหน่อยว่าโอเค ตึ้งอ่าเราก็ออกจากหน้านี้นะครับอ่าเราก็จะเห็นลูกค้าตอบเรากลับมา เราก็ทักลูกค้าไปว่าขอบคุณมากครับตามสไตล์ของผมอ่านะครับสไตล์ของผมผมก็จะขอบคุณลูกค้าทุกครั้ง เห็นไหมครับลูกค้าก็จะได้รับไฟล์ภาพของเรา กลับมาครับกลับมาต่อมานะครับ เรากลับไปเอาไฟล์ภาพจริงๆสักทีเรากลับไปที่หน้ารายงานแจ้งงานเมื่อสักครู่นี้นะครับ ผมก็จะกดกลับไป นะครับ ท่านก็จะเห็นแล้วว่าระบบรายงานออนไลน์ของสมาชิกศรีกรุงนี้ มีไฟล์ภาพกรมธรรม์จริงๆ ให้เราส่งให้ลูกค้าได้จริงๆ อ่าดูนะครับ เมื่อสักครู่คือคันนี้เนาะ คันนี้ไฟล์ภาพยังไม่ปรากฏ เอาคันนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะทำให้ท่านดู อ่า คันนี้นะครับ สมมุติอันนี้ท่านเห็นนะครับว่า เอาประเภทหนึ่งอ่า ผมเลื่อนมาดูประเภทหนึ่งเนาะ อ่า คันนี้แล้วกันมายังอ้อคันนี้ก็ยังไม่มา อ่า เอาคันนี้ เดี๋ยวขออนุญาตเลือก ให้ท่านชมก่อนว่าประกันชั้นหนึ่งคันไหนบ้างแล้วที่มาบ้าง ตึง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  อ่า คันบนสุดนี่นะครับมาแล้วนี่ครับประเภทหนึ่งเห็นไหมครับ เอส ที วาย ย่อมาจาก ประกันคุ้มภัยนะครับ ไฟล์ภาพสี่เหลี่ยมมาแล้วแน่นอน ให้ท่านคลิกขึ้นมาดูนะครับ อ่า พอคลิกขึ้นมาปุ๊บท่านก็จะเห็นว่าทะเบียนรถอะไรครับ ขอไข่ทอทหาร แปดหนึ่งหนึ่งศูนย์ ชบย่อมาจากคำว่าชลบุรี ท่านจะเซฟเซฟไฟล์ภาพนี้ก็แค่ถ่ายรูป แชะ แล้วก็กดส่ง กลับไปอีกครั้งหนึ่งก็ได้ กลับเข้าไปที่รายเดิมนะครับ แล้วท่านก็บวก ใส่รูป นะครับ ส่งเป็นภาพ ลูกค้าก็จะได้รับภาพประกันชั้นหนึ่งได้ หรือในกรณีที่ท่านต้องการส่งเป็นไฟล์นะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ด้วยการกลับไปที่หน้าระบบรายงานเมื่อสักครู่นี้ แต่ครั้งนี้เราไม่ส่งภาพแล้วครับ เราจะแนบเป็นไฟล์ วิธีการนะครับ ให้ท่านกดพอเรารูปกรมธรรม์ประกันชั้นหนึ่งนั้นมา กดคำว่าคัดลอก นะครับ เลือกส่งไปที่ ไลน์ เลือกห้องที่ท่านต้องการส่งด้วย แล้วก็พิมพ์รายละเอียดอีกนิดนิดหน่อยหน่อยนะครับ สมมุติผมผมพิมพ์คำว่า กรมธรรม์ อ่ากรมธรรม์ใช่ไหมแล้วก็ปหนึ่ง อ่าสมมุติเขียนแค่นี้พอเนาะผมก็จัดส่ง เท่านี้นะครับ ไฟล์ภาพกรมธรรม์ก็จะส่งไปถึงลูกค้าอ่าลองลองมาดูกันนะครับว่าส่งไปจริงไหม กลับเข้าไปดูที่ห้องของเราเห็นไหมครับว่าภาพเดียวกันส่งไปเมื่อลูกค้าได้รับไฟล์ภาพก็เปิดดูโอเค ได้รับไฟล์ภาพต่อมาอยากจะรู้ว่าไฟล์ที่ส่งมา เป็นยังไงลูกค้าก็คลิกขึ้นมาดู เห็นไหมครับว่าจะเป็นไฟล์ภาพเดียวกันผมก็จะคลิกจากมือถือของผมนะครับ ทุกท่านจะเห็นแล้วไหมครับว่าเป็นไฟล์ภาพเดียวกันโอเคนะครับผมก็จะออกมาลูกค้าก็รู้สึกดี happy มากๆลูกค้าก็ทักผมกลับมา ขอบคุณมากค่ะ thank you อ่านะครับ เห็นไหมครับผมก็จะทักลูกค้ากลับไปตามสไตล์ของผมด้วยภาพคำว่าขอบคุณครับ อ่าเห็นไหมครับว่างานศรีกรุงโบรกเกอร์ ท่านมีมือถือเพียงเครื่องเดียว ท่านสามารถทำงานได้ง่ายๆ กล้วยๆ นะครับ สนใจติดตามรับชมคลิปอบรม สอนการทำงานผ่านมือถือในครั้งต่อๆไปของผม กดติดตาม Subscribe หรือที่มุมขวาเออขอโทษครับ กดติดตามปุ่มสีแดงๆที่มุมขวามือของท่านนะครับ แล้วท่านจะไม่พลาด ชมคลิปอบรมสอนการทำงานผ่านมือถือดีๆ จากผม กลับมาพบกับผมได้ใหม่ในคลิปอบรมครั้งต่อๆไปสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ